ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่วัดป่าคลอง 11 นะครับผม วันนี้มาเที่ยววัดป่านะครับผม นี่นะครับ อันนี้ทางเข้าวัดป่าคลอง 11 นะครับผม เนี่ยมีรูป พญานาคอยู่ข้างหน้านะครับผม ทางเข้านะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับผม ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ นี่ครับ เป็นรูป พญานาคนะครับผม ทั้งสองข้างนะครับผม เกาะอยู่บนประตูนะครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้าของวัดนะครับผม วัดป่าคลอง 11 นะครับเนี่ยเรามาด้านในนะครับ อันนี้คือ มีศาลาอยู่กลางน้ำนะครับ ศาลาอยู่กลางน้ำนะครับผมเป็นศาลาศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ก็มีองค์พญานาคอยู่ล้อมรอบนะครับ อยู่ล้อมรอบด้านใน นี้นะครับ นี่เรามา ไหว้ พระตรงนี้นะครับผม ที่ด้านหน้านะครับผมนี่ครับ ตรงนี้มีไหว้พระแล้วก็เซียมซีนะครับ ด้านในนะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ ด้านในศาลาตรงนี้นะครับผม มีการเซียมซีนะครับ เซียมซีข้างใน นี้นะครับ ก็ จุดธูปเทียนไหว้พระนะครับผม ก็อันนี้ที่เขาทำ วัดนี้เป็นวัดที่สายมูนะครับผม สายมูนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับผม ก็ด้านหน้าตรงนี้ก็มีการทำ บายสีแบบพญานาคครับ นี่นะครับ สวยงามครับ นี่ครับในศาลาตรงนี้นะครับผม ใครเป็นสายมูก็มาสักการะแล้วก็เซียมซีกันได้ครับ ได้รับ พาเข้าไปด้านในนะครับผม ด้านในศาลานะครับ ด้านในศาลาเข้าไปข้างในครับผม ข้างๆก็มี พญานาคครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับผม ที่คุ้มกันศาลาพระพุทธรูปด้านในอยู่นะครับผม นี่นะครับให้เราเดินบน ด้านซ้ายนะครับผม เวียนมาทางขวานะครับผม นี่ครับ สักการะ เสร็จตรงนี้แล้วก็เดินวน ซ้ายนะครับ เดินวนทางซ้ายมานะครับผม นี่ ทางซ้ายมาขวานะครับ เพื่อสักการะนะครับ นี่ครับ กำบนมาทางขวานะครับ แล้วก็มาเจอพระพุทธรูปตรงนี้นะครับผม นี่นะครับมีพระ พญานาคคุ้มครองนะครับ อยู่ ล้อมรอบ โบสถ์ตรงนี้ครับเรียกว่าโบสถ์หรือศาลากลางน้ำนะครับผม นี่ครับเดินวนนะครับ จะเดินวน จากซ้ายมาขวานะครับ นี่ เดินวนไปเรื่อยๆนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเจอหัวพญานาคอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ แล้วเราก็เดินวนเสร็จแล้วก็มาไหว้พระพุทธรูปด้านในนะครับ เพื่อ สักการะ บูชาพระพุทธรูปด้านในนะครับ นี่ครับ ใครอยากขอ อะไรก็ เชิญ ขอได้เลยนะครับผมด้านในตรงนี้นะครับพระพุทธรูปตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากครับ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดสายมูนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับผม วัดนี้สร้างมาเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วนะครับผม สักการะเสร็จแล้วก็เดินมาข้างนอกฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับ ซึ่งเป็นวัดศาลากลางน้ำที่สวยงามมากครับ